มาเฉลยกันต่อที่แบบฝึกหัดที่ 4 กัน แบบฝึกหัดที่ 4 ครั้งที่แล้วเราสั่งว่าให้ทำแค่ข้อคู่เท่านั้น มาเรามาเริ่มเฉลยกันเลย ทีนี้ขออนุญาตลบ ครั้งที่แล้วก่อนที่เฉลยไปข้อคี่ไปแล้ว ครั้งนี้เรามาเฉลยข้อคู่ โอเคไหม เฉลยข้อคู่เลือกสีปากกาก่อน เอาสีส้ม แล้วก็สีชมพูอ่อน กับสีเขียว เขียวนี้แล้วกัน <coughs> อันดับแรก ข้อที่ 2 อย่าลืมนะ อ่านคำสั่งก่อน คำสั่งเขาบอกว่ากำหนดให้ A และ B เนี่ยเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง และ x และ y เนี่ยเป็นประพจน์เหมือนกันที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ข้อแรก A และ B แล้ว x หรือ y อันดับแรกใส่ก่อนเลย A เป็นใหญ่ไป A เป็นจริง B เป็นจริง x เป็นเท็จ y เป็นเท็จ ถูกไหม อันดับแรกเราใส่ตัวเชื่อมไปก่อนว่าประพจน์เนี่ยแต่ละตัวประพจน์ย่อยแต่ละตัวเนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไร ถัดมาดูตัวเชื่อมแรก ตัวเชื่อมแรกคือและ เชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและมองหาคำว่าอะไรนะ มองหา เชื่อมด้วยและ อ่ะ ถ้าจำไม่ได้ก็ลองไปเปิดย้อนกลับไปดู เชื่อมด้วยและ แป๊บหนึ่งนะ มีเท็จนับเป็นเท็จ เห็นไหม เชื่อมด้วยและ มีเท็จนับเป็นเท็จ เชื่อมด้วยจริง มีจริงนับเป็นจริง เห็นไหม เชื่อมด้วยถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จถึงจะได้เท็จเท่านั้น นอกนั้นเป็นจริงหมดเลย เห็นไหม เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริง ทวนอีกครั้ง P และ Q เชื่อมด้วยและ มีเท็จนับเป็นเท็จทันที เห็นไหม เชื่อมด้วยหรือ มีจริงนับเป็นจริงทันที เชื่อมด้วยถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จถึงจะได้เท็จเท่านั้น นอกนั้นเป็นจริง เห็นไหม จริงแล้วเท็จได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริง เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่าความจริงเหมือนกันจึงจะเป็นจริง ค่าความจริงเหมือนกันจึงจะเป็นจริง เห็นไหม ถัดมา คราวนี้เรามาดูเฉลย เรามาดูแบบฝึกหัดของเรา ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เชื่อมด้วยและ มีเท็จนับเป็นเท็จ ถูกไหม เมื่อกี้เพิ่งพูดไป มีเท็จนับเป็นเท็จ แต่ว่าอันนี้เชื่อมด้วยและวงเล็บนี้มีเท็จไหม ไม่มีเท็จ แสดงว่ามันเป็นอะไร เป็นจริง เราก็เขียนไปเลยว่า ประพจน์นี้นะ วงเล็บนี้เป็นจริง ถัดมาวงเล็บที่ 2 เท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จ เชื่อมด้วยหรือ ดูเชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยหรือคือ มีจริงนับเป็นจริง มีจริงนับเป็นจริง อันนี้มีจริงไหม ไม่มีจริงเลย แสดงว่ามันก็เป็นอะไร เป็นเท็จ โอเคไหม อ่ะ อันนี้ลบทิ้ง โอ้ อันนี้ลบทิ้ง อันนี้ลบทิ้งไป อันนี้ลบทิ้งไป ไม่ต้องลบก็ได้ ถัดมาวงเล็บแรกเป็นจริง วงเล็บหลังเป็นเท็จ เชื่อมด้วยแหละ ถ้าแล้ว ถ้าจริงแล้วเท็จ เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จ เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง แสดงว่าข้อที่2คำตอบก็คือ เป็นเท็จ ถัดมาข้อที่4 ข้อที่4เหมือนเดิมกำหนดค่าความจริงของแต่ละประพจน์ย่อยก่อน A เป็นจริง B เป็นจริง X เป็นเท็จ Y เป็นเท็จ วงเล็บแรกเชื่อมด้วยถ้าแล้ว วงเล็บที่2ก็เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าจริงแล้วเท็จ นี่ก็ถ้าจริงแล้วเท็จ เห็นไหม ถ้าจริงแล้วเท็จได้อะไรเสมอ ได้เท็จเสมอ ถ้าจริงแล้วเท็จ ได้เท็จเสมอ เห็นไหม หลังจากนั้น2วงเล็บนี้เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ค่าความจริงเหมือนกัน เป็นจริง ค่าความจริงเหมือนกัน เป็นจริง อันนี้เป็นเท็จเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเท็จเหมือนกัน เห็นไหม 2วงเล็บนี้เป็นเท็จเหมือนกัน แสดงว่าค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริง โอเคไหม แค่นี้เอง ข้อที่4ก็เป็นจริง ถัดมาข้อที่6 เขาบอกว่า A หรือนิเสธ x ถ้า A หรือนิเสธ x แล้ว B หรือนิเสธ y ใส่ก่อนเลย ค่าความจริง A เป็นจริง x เป็นเท็จ แต่มันมีนิเสธ ฉะนั้นกลายเป็นจริง เห็นไหม B เป็นจริง นิเสธ y ก็เป็นจริงเหมือนกัน เห็นไหม วงเล็บแรกเชื่อมด้วยหรือ จริงหรือจริง เชื่อมด้วยหรือ มีจริงนับเป็นจริง แสดงว่าวงเล็บแรกเป็นจริง วงเล็บที่2เชื่อมด้วยหรือเหมือนกัน เชื่อมด้วยหรือคือมีจริงนับเป็นจริง ถัดมา2วงเล็บนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง แต่อันนี้จริงแล้วจริง แสดงว่าก็เป็นจริง แค่นั้นเอง เห็นปะ ถัดมาข้อที่8 A เป็นจริง B เป็นจริง Y เป็นเท็จ เห็นไหม วงเล็บก่อนเลย หาในวงเล็บก่อนเลย ถ้าจริงแล้วเท็จ เป็นอะไร เป็นเท็จ แสดงว่าวงเล็บนี้เป็นเท็จนะ จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จได้แหละ ก็ยังได้เท็จอยู่ แสดงว่าข้อที่8ก็ได้อะไรเหมือนเดิม ได้เท็จเหมือนเดิม เห็นปะ แค่นี้ ถัดมาข้อที่10ข้อที่10ค่อยๆดู นี่มีวงเล็บซ้อนวงเล็บ A เป็นจริง x เป็นเท็จ y เป็นเท็จ b เป็นจริง เห็นไหม อันดับแรกเลย ในวงเล็บก่อน ถ้าจริงแล้วเท็จได้อะไร ได้เท็จ วงเล็บที่2ถ้าจริงแล้วเท็จได้เอ้ยถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงเห็นไหม ถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงแต่ทีนี้วงเล็บแรกมันมีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บหลังมันก็มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บแรกเป็นเท็จเจอนิเสธกลายเป็นจริงอันนี้เขียนทดไว้ข้างนอกเขียนซ้ำไปเดี๋ยวมันจะงง วงเล็บที่2เป็นจริง แต่มันมีนิเสธอยู่ข้างหน้าแสดงว่าจากจริงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเท็จ2วงเล็บนี้ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เห็นไหมฉะนั้นข้อที่10ถ้าจริงแล้วเท็จได้แหละได้เท็จเห็นไหมแค่นี้เองเห็นปะทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยทำข้างหน้าวงเล็บแล้วค่อยเอาวงเล็บมาเชื่อมกันอีกทีหนึ่งแค่นี้เองไม่ได้ยากค่อยๆทำทีละนิดทีละส่วนถัดมาข้อที่12เหมือนเดิมใส่ประพจน์ไปก่อนเลยค่าความจริงประพจน์ A เป็นจริง B เป็นจริงแต่นิเสธก็ต้องกลายเป็นเท็จ x เป็นเท็จ y เป็นเท็จแต่นิเสธก็เป็นจริงฉะนั้น วงเล็บแรก เชื่อมด้วย ก็ต่อเมื่อวงเล็บที่2ก็เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเราบอกว่าค่าความจริงเหมือนกันจะเป็นจริงค่าความจริงเหมือนกันจะเป็นจริงแต่อันนี้ต่างกันแสดงว่าเป็นเท็จอันนี้ต่างกันแสดงว่าเป็นเท็จทั้งคู่อ่ะอันนี้เป็นเท็จ วงเล็บหลังก็เป็นเท็จ หลังจากนั้น2วงเล็บนี้เป็นเท็จทั้งคู่เชื่อมด้วยถ้าแล้วเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าจริงแล้วเท็จจึงจะเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงถ้าจริงแล้วเท็จจึงจะเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงแต่อันนี้เป็นเท็จแล้วเท็จแสดงว่า ข้อนี้ก็เป็นจริงโอเคไหมแค่นั้น อันนี้ก็คือเฉลยในข้อที่2 4 6 8 10แล้วก็12โอเคไหมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจทีนี้ถ้าใครยังไม่เข้าใจข้อนี้ใครยังไม่เข้าใจแบบฝึกหัดที่4หลังจากฟังเฉลยแล้วลองไปทำแบบฝึกหัดที่5ต่อเพราะถ้าจำไม่ผิดแบบฝึกหัดที่5ก็เหมือนกับแบบฝึกหัดที่4เลยโอเคไหมแต่ว่าเยอะขึ้นเฉยๆโอเคไหมสำหรับแบบฝึกหัดที่4ก็มีแค่นี้สำหรับใครที่สงสัยหรือมีคำถามอะไรก็ถามได้เหมือนเดิมจะถามส่วนตัวก็ได้หรือจะถามใน Q&A ก็ได้โอเคไหมครับสำหรับคาบนี้สำหรับเฉลยครั้งนี้ก็มีแค่นี้ง่ายๆแป๊บเดียวโอเคสำหรับคาบนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคาบหน้า